ค่ะทุกคนคิวยาวมากเลยนะคะขออนุญาตนะคะ ร้านนาโชที่กำลังเป็นกระแสที่สุดอยู่ในตอนนี้เลยนะคะนาโช59 บาท ถ้าเอา ขนมมาเองก็อยู่ที่39นะคะตอนนี้โดริโทสหมดเหลือแต่เลนะแล้วก็มีขนมใหม่ๆมานะคะ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะน้องปริม
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะนี่ค่ะนาโชก็คือเหมือนกับเป็นว่าเอาขนมอะค่ะ แล้วก็มาใส่เครื่องต่างๆนะคะ แล้วก็มีซอสชีสค่ะซอสชีสนะ59 บาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เป็นใส่เป็นซอสพริกนะคะซอสพริก เรียบร้อยค่ะ
จันมิน
จันมินอันนี้เป็นเจ้าของใช่ไหมเจ้าของร้าน
เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนสามคนค่ะใช่
คุณ สามคนนะคะ อยู่ปีอะไรคะแล้วก็สาขาอะไร
ตอนนี้พวกหนูอยู่ปี2กัน แล้วก็เรียนสาขาบริหาร ก็ที่มาเปิดคืออยากมาลองแบบ
อืม อืม
ลองดูว่าแบบเฮ้ยบริหารได้ไหมธุรกิจได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะที่เรียนมาใช่
โอ้โอ้แล้วอยู่ที่ไหนคะเรียนอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่ที่นี่ค่ะม.ลาดกระบังเรียน KBS ค่ะ
อืมโอ้เก่งมากๆเลย แล้วทำไมถึงแบบเปิดเป็นร้านนาโชคะแบบมีจุดประกายจุดเริ่มต้นยังไงอ่ะ
จุดประกายจุดเริ่มต้นก็คือตอนแรกพวกหนูอยากหาแบบหาธุรกิจทำก็นึกอยู่ว่าจะทำอะไรดีก็นึกถึงตลาดนี้แล้วก็เอ๊ะจะขายอะไรกันแล้วก็มีพี่คนนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ข้าวกล้องเป็นอีกคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีอาฟานอีกคนหนึ่งแต่ว่าเขากลับต่างจังหวัดก็ข้าวกล้องเขาก็นึกอยากขายไอ้
อ่า ค่ะ อืม
ที่ดังในฝรั่ง Bring Your Own Bag อะค่ะค่ะก็เลยเอ้ย
อ่า
Bring Your Own Bag แต่ว่าเอามา adapt เพื่อให้เข้าลิ้นกับคนไทยก็คือความเผ็ดเปรี้ยวเนาะคนไทยจะได้กินนานๆแล้วไม่เลี่ยนก็พยายามทำตอนแรกเป็นรสเม็กซิกันเพราะว่าเป็นนาโช
อืม อืม ค่ะ อืม
ก็เป็น Bring Your Own Bag รสนาโชใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้คนไทยเยอะมากเราขายประเทศไทยเนาะจะให้มีขายละก็
ใช่
ลองทำเป็นรสต้มยำกุ้งไหมลองเป็นเลรสพริกไหมพริกไทยเป็นคารามูโจอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบความเป็นไทยด้วยใส่เข้าไปค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะก็เรียกว่ารสเม็กซิโกใช่ไหมเม็กซิกันหรือเม็กซิโกนะ
รสเม็กซิกัน
เออรสเม็กซิกันยังมีอยู่แล้วก็
มีอยู่เป็นรสดั้งเดิมของพวกเราคือ 59 บาท
ค่ะ
ส่วนต้มยำกุ้งจะเป็น
ค่ะ
69 บาทค่ะเพราะว่าต้องใช้พวกเครื่องเยอะหน่อย
อืม อ๋อแล้วก็แบบมีเพิ่มอะโวคาโดด้วย
เพิ่งเพิ่มวันนี้เลยหนูเองก็ไม่ค่อยรู้ว่าอะโวคาโดสูตรมันเป็นยังไง <laughs> ปกติไม่กิน
อ๋อ อ๋ อ
แต่ว่าก็มีสุกอยู่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือกำลังรอให้อีกล็อตที่เหลือมาสุกด้วย
ก็เรียกว่าแบบปรับสูตรแบบให้คนไทยกินได้ด้วยอะไรเงี้ย
ปรับสูตร ใช่ค่ะ เพราะว่าไก่เราก็ปรุงกันเองทั้งสูตรต้นตำรับแล้วก็สูตรต้มยำกุ้งชีสเราก็ทำกันเองค่ะก็มีแค่ผักซื้อผักกับไก่ที่ซื้อมาที่เหลือทำเองหมดเลย
อืม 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 อ๋อซอสอะไรก็ทำเอง
ซอสเนี่ยทำเองหลังร้านหมดเลยค่ะ
อ๋อแล้วเราไปเอาสูตรมาจากไหนอ่ะเคยกินไหม
สูตรหนูเคยกินส่วนตัวหนูเคยกินนาโชแต่ว่าเพื่อนคนอื่นไม่เคยเขาก็แต่ว่านาโชคือมันทำในร้านอาหารแล้วมันแบบ
ค่ะ อืม
burn ได้มันเอาไปอบได้คือชีสถ้าเป็นใส่ชีสแบบชีสฝอยๆมันก็ละลายได้ถูกไหมคะ
อืม
แต่ว่าพอเรามาทำตลาดอะไรเงี้ยเราจะ burn ลงไปในถุงโลหะมันก็ไม่ได้มันเป็นมะเร็งเนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็อยาก save ลูกค้าด้วยเราก็เลย
โอ้
ทำเป็นชีสทำซอสชีสที่มันเหลวอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
ก็คิดสูตรกันอยู่สักพักทำในหอเลย
แล้วเหรอโอ้
แล้วนี่เองแล้วก็ทำด้วยกันก็มีลองผิดลองถูกบ้างแล้วก็ตอนแรกก็ใส่ผักใส่ไก่
อืม
ก็รู้สึกว่าแบบมันขาดความแบบเปรี้ยวนิดนึงก็พัฒนาสูตรต่อไปใช่ค่ะเราไม่ได้ใช้ซอสสลัดนะคะหรือว่า
อืม
sour cream อันนี้เราไม่ได้ใช้เราเป็นสูตรของทางร้านเราเองก็หนูเห็นในคอมเมนต์บางคนก็แบบเอ้ยสลัดครีมหรือเปล่า Thousand Island หรือเปล่า
ส่วนของ อืม
sour cream ใช่ไหมไม่ใช่นะคะเป็นสูตรที่ร้านเราคิดค้นขึ้นมาเองเลยค่ะ
ไม่ใช่นะ เก่งมากๆเลยค่ะแล้วถ้าอยากมี FC อยากจะตามมาทานนี่ขายอยู่ที่ไหนเวลาใดบ้างคะกี่โมง
ขายอยู่ที่ตลาดวิศวะการ์เด้นลาดกระบังค่ะก็ในมอเทคโนลาดกระบังเลยนะคะเข้ามาสุดถนนเลยตรง
ค่ะ